มิตรภาพของหมู่สิเชื่อมด้วยความรักหรือว่าความลับดี สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังในตอนที่2เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นในความเก่าความหลังตอนที่แพรบ่ทันตายค่ะพี่น้อง ในสมัยเรียนนั้นก็มีหมู่นำกันหลายคนค่ะ แล้วก็พากันตั้งชื่อแก๊งว่าแก๊งดอกไม้เพราะมีแต่สาวงามๆทั้งนั้นค่ะ ในแก๊งก็มีนำกัน5คน แล้วทุกคนก็เริ่มเข้าไลน์ค่ะ ภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันค่ะ กลุ่มไลน์กลุ่มนั้นก็บอกกันว่า อย่าลืมเด้อสัญญา แล้วโตเม่เองก็เด้งออกจากกลุ่มเป็นคนแรกค่ะ ในช่วงที่มีนน่ะกำลังสิกลับห้องพี่น้อง โตนนเองก็มาถ่ายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์พี่น้องพร้อมกับซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ค่ะ ทั้งสองเองก็ชวนกันขึ้นไปกินข้าวทั้งห้องนั่นล่ะ โดยที่มีพีทค่ะลักจอบเบิงอยู่บ่สู่บ่เซาเล่านี่ก็สิมักมีนหลายอยู่ล่ะพี่น้อง โตนนมาฮอดค่ะก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง บ้านที่นี่โตนนเองก็คิดสิลำมีนเด้ เพราะว่ายามใดก็บ่ยอมจักเทื่อนนก็พยายามปลุกปล้ำค่ะว่าสิเอาให้ได้แล้วมื้อนี้แต่นนน่ะก็ถูกซุกออกอยู่บ่เซาค่ะนนเองก็เริ่มสูนหลายว่าคบกันมาหลายปีแล้วบ่ได้ล่ำจักเทื่อซึ่งตัวมีนเองก็บอกว่าข้อยบ่ทันละพร้อม จนเฮ็ดให้นนน่ะสูนหลายพี่น้องได้ย่างออกจากห้องไปซื่อๆในส่วนเพื่อนสาวทั้ง3คนค่ะก็มาตุ่มมาโฮมกันอยู่เฮือนของวันวันล่ะพี่น้องบ้านที่นี่ก็มีคนถามว่ามีนน่ะมันเป็นคนเฮ็ดอีหลีบ่หรือว่าเรื่องราวนี้เธอนี่มันบ่เกี่ยวกับมีนมันก็มีทั้งเสียงที่ว่าเห็นนำค่ะแล้วก็บอกว่ามีนน่ะสิบ่เกี่ยวข้องมันก็มีทั้งสองเสียงแหละพี่น้องแล้วโตเม่เองก็ขอโตพี่น้องว่าโอ้ยลูกค้า VIP คอยทักมาหาคอยต้องไปหาลูกค้าเดียวนี้ซึ่งโตเม่เองก็มาหาพิษนั่นล่ะค่ะอยู่ร้านเหล้าพอแต่เม่กินเหล้าเมาเคริมๆค่ะพี่น้องด้วยความที่ฮักพีทอยู่แล้วก็เข้าจูบทันทีแล้วก็จบอยู่ที่ห้องของพีทค่ะ โตวันวันเองก็บอกว่าสิโทรหาผู้บ่าวได้ที่นี่ตัวสรัตเองบ่มีหม่องไปค่ะพี่น้องก็เลยส่งรูปถอดกางเกงในไปให้กัปตันเบิงซะเด้ให้กัปตันออกมาหากัปตันเองก็เลยโอ้ยตายแล้วคิดสิอยากรำสรัตซะเด้ก็เลยมาหาค่ะมาหากันเว้ากันข้าวนึงค่ะก็จัดการล่ำกันในรถทันที พ่อหมู่พวกนี้ไปเบิดแล้วค่ะตัววันวันเองนี่ก็นัดนนเด้นนนี่เป็นผู้บ่าวของเมียนค่ะพี่น้องมาล่ำกันอยู่คอนโดเจ้าของค่ะพอตาเมียนโทรหาจังใดผู้บ่าวเจ้าของก็บ่รับพอแต่ยามมื้อเช้ามาค่ะโตมีนเองก็เลยว่าสิไปเอาหนังสือที่แพรยืมไว้อยู่เฮือนค่ะพี่น้องพอแต่ย่างออกมาพอกับพิษพอดีค่ะอยู่หน้าหมู่บ้านซึ่งโตพิษเองก็ส่วนไปนำโตพิษก็เลยบอกว่าอันเสียใจเด้ที่บ่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่แพรน่ะต้องการโตมีนก็เว้าขึ้นว่าสำหรับแพ้แล้วอายน่ะเป็นคนที่ถูกฮักที่สุดแล้วแล้วโตแพ้เองก็บ่ได้คิดว่าจังซั่นดอกแม้นแพ้มันสิมีรสนิยมที่มักแปลกประหลาดก็ตาม โตมีนก็เลยงวกไปถามพิษว่าเจ้าว่ามันผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเรื่องนี้ โตพิษก็เลยบอกว่าก็สิเป็นทุกคนนั่นล่ะ ในส่วนของสลัดล่ำกับกัปตันเรียบร้อยเมื่อคืนค่ะพี่น้องก็มาคอนโดเด้ว่าสิโทรหาวันวันพอแต่เห็นวันวันค่ะ ลงมาส่งนนท์ผู้บ่าวของมีนพี่น้องแล้วก็ตกใจบางอย่างคักเด้เนาะโตสลัดเองก็เลยฟ้าวแล่นลี้ค่ะ มันก็มีคนส่งรูปค่ะ ที่สลัดล่ำกับกัปตันเมื่อคืนนั่นละลงทวิตเตอร์ตอนนั้นสลัดตกใจบ่ยังคักป๊าดผู้ใดว่าเป็นคนแอบถ่ายรูปกู เดี๋ยวคุณหญิงแม่ฮู้นี่ตายห่าค่ะค่ะค่ะบ้านที่นี่ก็บ่มีทางไปพี่น้องก็เลยแล่นมาหาเมค่ะโดยความที่สลัดค่ะย่านคนอยู่เฮือนฮู้คักค่ะก็มาปรึกษาเมเมก็เลยบอกว่ามึงบ่ต้องย่านดอกคนในครอบครัวมึงน่ะนะย่านเมียเขาปานนั้นมาตบเอาว่าซั่นบ้านที่นี่ก็เลยถามว่าเมเมื่อคืนมึงไปกับไผโตเมก็เลยตอบว่าอันไปกับไอพิษตัวเมื่อคืนบ้านที่นี่โตของสลัดเองก็เลยว่าโอ้ยเรื่องราวของมึงก็ร้ายกาจพอๆกันกับกูนั่นล่ะว่าซั่น ในส่วนของมีนกับพิษค่ะก็มาหอดเฮือนพอแต่มาหอดค่ะแม่แพรเองก็ด่าทันทีด่าว่ามึงนั่นล่ะหมู่สูนั่นล่ะเฮ็ดให้ลูกกูเป็นจังซี่กูเลี้ยงลูกกูมาดีค่ะ โตพิษเองก็เลยซอยหามไว้ค่ะพี่น้องก็เลยเปิดโอกาสให้มีนน่ะเข้าไปในห้องแพรค่ะบ้านที่นี่โตแพรก็คิดฮอดความเก่าความหลังเนาะในมื้อวันเกิด ว่าโตแพรน่ะซื้อเสื้อผ้าให้ราคาแพงเป็นของขวัญวันเกิด ตอนแรกเราก็บ่กล้าเอาเด้โตแพรก็เลยบอกว่ามึงคิดแม่นบ่ว่าคนอื่นน่ะมาบอกให้มึงว่ามึงมาเกาะติดกูมาเกาะกูกิน แต่กูน่ะฮู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นคนจังใด มึงก็รับของขวัญที่กูให้เนี่ยไปซะ เพราะว่ามึงน่ะนะปีเกิดปีละเทื่อเอง กูซื้อให้มันก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าโตกูเองนี่ก็อยากได้หมู่ที่ใส่เสื้อผ้าแพงๆคือกัน พอแต่นึกพ้อพี่น้องเอ้ยโตมีนเองก็นั่งไห้ทั้งน้ำตา แล้วก็ไปหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ ที่วางไว้นั่นล่ะ แล้วตอนนั้นก็เห็นแฟลชไดรฟ์อยู่ตรงนั้น โตมีนว่ามันเป็นอีหยังวะข้างหลังนี่ก็เลยเปิดเบิ่งค่ะ ก็เห็นรูปแพรถ่ายรูปคู่กับไอ้ขุนพร้อมกับงานปาร์ตี้สังสรรค์ยาไอค่ะพี่น้อง พอมีนกลับมาหอดค่ะก็เห็นว่ารูปนั้นถ่ายรูปกับไอ้ขุนเนาะมีนเองก็เลยลักถามไอ้ขุนว่าอันเจ้าเคยพ้อแพรจักเทื่อบ่ซึ่งไอ้ขุนเองเราก็ตอบว่าบ่เคยพ้อจักเทื่อเลยว่าซั่นเอ๊ะบ่เคยพ้อจังใดรูปนั้นเขาก็เห็นอยู่เต็มตาว่าซั่นบ้านที่นี่ไอ้ขุนเองก็ลักโทรศัพท์ค่ะพี่น้องนัดหมู่มาซั่นเด้บอกว่าอันมาพ้อกันแน่อยู่หลังข้างออฟฟิศกูนี่ล่ะด้วยความสงสัยของมีนค่ะ ก็เลยย่างนำก้นไอ้ขุนไปซั่นเด้พอย่างมากก็มาพ้อมีนกับพิษซึ่งมากินข้าวนำกันนั่นล่ะโตพิษเองก็ฟ้าวกอดเมทันทีค่ะทำเป็นข้าเจ้าครับเจ้าของทันทีแล้วก็ย่างกันพากันไปกินข้าวในส่วนของเมเองก็เลยว่าอันร้านนี้นะเจ้าฮู้บ่เป็นร้านโปรดของมีนโตไอพิษก็เลยบอกว่าจังเรียกของบ่ฮู้เขาบ่ได้ติดตามเล่าปานนั้นโตเมก็เลยบอกว่าอันข่อยก็รู้สึกผิดกับมีนกับแพรอยู่เด้บาดไอพิษเราก็ได้ถามว่าเอาเป็นหยังคือรู้สึกกับแพรอันที่ข่อยรู้สึกผิดเพราะว่ามันเป็นกฎเหล็กของกลุ่มเขาบอกว่าห้ามคบกับอ้ายเขาเป็นอันขาดว่าซั่นในส่วนของมีนที่นำมาก็เห็นไอ้ขุนว่าพ้อกับผู้ค่ะ ก็เลยย่างเข้าไปทันทีซึ่งไอ้ขุนก็บอกว่าอัน แพรล่ะเราอัดคลิปไว้แล้วก็ฝากนักข่าวไว้ ซึ่งคลิปนั้นเอาไว้แบล็กเมย์ไอ้ผู้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนั้นก็ฝากนักข่าวก็คือไอ้คุณนั่นละบานที่นี่ก็เลยเอามาแลกกันค่ะ แลกกันกับคลิปยาไอและพี่น้องที่ปาร์ตี้ยาไออยู่นำกันค่ะ โตมินก็เลยเข้าใจว่าผู้นี่ล่ะมันเป็นคนปล่อยคลิปแน่นอนค่ะ ซึ่งตัวคุณเองก็บอกว่ามันบ่แม่นดอก คนที่ซังอ่ะ คนที่ซังอีแพรเนี่ยบ่แม่นแต่กูกับผู้อย่างเดียว มันมีบ่อึดบ่อยาก คนที่ซังไอ้แพรน่ะ แล้วกูก็รู้สึกว่ากูดีใจเด้ที่ไอ้แพรมันตายจากไปว่าซั่น โตมีนเองก็ย่างหนีคุณทันทีค่ะ ในตอนนั้นพิษเองก็เข้ามาพอดี ก็เอากำปั้นซกหน้าคุณทันที พิษก็เลยบอกว่าอย่ามาเฮ็ดจังซี่เด้อ แล้วกูรู้อยู่เด้อว่าพวกมึงอยู่ในงานปาร์ตี้กับงานแพร แล้วก็ฟ้าวจับแขนมีนน่ะดึงออกมา โตมีนเองก็ฟ้าวซิดมือพิษออกค่ะ บอกว่าเฮาเคยสัญญากันแล้วว่าเฮาสิบ่ยุ่งกันและบ่เว้ากัน เฮาเป็นคำสัญญาของแพรน่ะเด้จำบ่ได้โตพิษก็เว้าว่ามันบ่มีผู้ใดสิมารักษาสัญญาไปได้ดอก คนมันก็ตายไปแล้ว แต่โตมินก็โซขึ้นว่ากะซ่าง ข่อยสิยังรักษาสัญญานั้นไว้ พิษก็ฟ้าวเว้าทันทีกะซ่างเถาะ ตอนนี้ข่อยคบกับเมย์แล้วบ่มีผู้ใดรักษาสัญญานั้นไว้ได้ดอก ในส่วนของสลัดค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสลงเครื่องมา กัปตันก็ส่งข้อความบอกว่า นัดกันกินข้าวร้านเก่าเด้อ แต่พอมาฮอดค่ะ สลัดเองก็เห็นเมียหลวงเขามาเป็นนัดซั้นแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว สลัดเองก็เลยฟ้าวโทรหาเมย์บอกว่าให้มาหาอยู่ร้านเดี๋ยวนี้ค่ะ ซึ่งเมียหลวงเขาก็บอกเลยว่าให้เลิกกับผัวเขาซะ ถ้าเจ้าบ่เลิกนะ ข่อยสิบอกไว้ ผัวข่อยอะบ่ได้เอาแต่แอร์เจ้าผู้เดียวเด้ เอาบักหลายคน สลัดเองก็เว้าขึ้นว่าบ่ได้ดอก ข่อยฮักเขา แล้วเขาอะก็ฮักข่อยว่าซั่น โตนัดเองก็เลยบอกว่า มันเป็นไปบ่ได้ดอก ที่มันบอกว่าสิเลิกกับข่อยสิปาข่อยนะ ข่อยบอกไว้เลยเด้อ มันเว้าจั่งซี้กับซุคน แล้วบ่พอ ข่อยมีบ้าน มีรถ มีเงิน มีทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่สุขสบาย แล้วเจ้ามีหยังล่ะ สิมารักษามันไว้ เจ้ามีแค่โตที่จะเอามารักษามันไว้นั่นน่ะ บ่ซั้นน่ะ ข่อยสิบอกเจ้าไว้ ถ้าบ่เลิกกับมันนะ คลิปนี่สิให้แม่เจ้าครอบครัวเจ้าฮู้ทันทีว่าซั่น พอเว้าจบค่ะ นัดก็ย่างหนีทันที โตสลัดเองก็บ่ท่าช้าค่ะ ฟ้าวญาดโทรศัพท์มาแล้วก็ฟ้าวแล่นหนีค่ะ ทั้งสองแล่นหนีไปนำกันค่ะ ขึ้นตึกห่างๆหม่องหนึ่งที่กำลังก่อสร้างค่ะ โตนัดเองก็ฟ้าวแล่นคุบค่ะพี่น้อง จับสลัดซิดบึบค่ะ ล้มไปสี่ปางาง แล้วนัดเองก็ฟ้าวจับโทรศัพท์แล้วก็แล่นหนีไปค่ะ ซึ่งโตสลัดเองก็แล่นนำก้นค่ะพี่น้อง ไปฮอดหม่องก่อสร้างห่างๆทางบันไดละ ทีนี้โตสลัดเองก็เลยฟ้าวญาดโทรศัพท์ออกจากนัดค่ะ ดึงปึ๊บเท่านั้นได้โทรศัพท์มา โตนัดเองหงายแตงต่ำตกลงบันไดพี่น้อง เลือดไหลสะๆพี่น้อง แล้วเรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไป เมียหลวงอย่างนัดค่ะพี่น้องสิตายบ่ บานทีนี้ผู้ใดสิมาเห็นเหตุการณ์ เอ้ยพี่น้อง เมามันไปอีกละพี่น้อง บ่ว่าแต่เป็นคลิปแพรอย่างเดียวเด้อ ทีนี้การตายก็สิเกิดขึ้นแล้วเนาะ อ่ะ จั่งใดจั่งใดก็ติดตามกันในตอนหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า